รักษาเบาหวานด้วยชาใบเตยชนิดนี้ได้ผลเกินคาดลองดูนะคะ นอกจากจะใช้ยารักษาความดันโลหิตสูงแล้ว ยังใช้เป็นยารักษาโรคเบาหวานได้ด้วย ซึ่งมีการศึกษาวิจัยพบว่า ชาใบเตยสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ ใบเตยนอกจากจะใช้แต่งกลิ่นอาหารได้แล้ว ยังคงเห็น คนนำใบเตยมาใส่ไว้ในรถเพื่อให้มีกลิ่นหอม และเห็นคนหลายคนชอบใช้ใบเตยไปดับกลิ่นในห้องน้ำ นอกจากใบเตยจะใช้แต่งกลิ่นสีของขนมและอาหารแล้ว ยังใช้บำรุงผิวพรรณได้อีกด้วย เนื่องจากมีสารเบต้าแคโรทีนและวิตามินซี จึงช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใสได้ โดยนำใบเตยสดๆมาล้างและปั่นให้ละเอียด เมื่อใส่น้ำลงไปเล็กน้อย จะได้ครีมเหนียวๆ นำไปโปะที่ใบหน้าทิ้งไว้สักครู่ ล้างออกผิวหน้าก็จะนุ่ม ดูสดใสขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ยังไม่หมดนะคะ อีกหนึ่งสรรพคุณที่น่าสนใจของใบเตยก็คือ มีฤทธิ์ที่ขับปัสสาวะ จึงช่วยลดความดันโลหิตได้ สำหรับผู้ฟังที่จะนำใบเตยไปช่วยลดความดันโลหิตนั้น ควรกินเพื่อเสริมฤทธิ์ยาแผนปัจจุบัน และควรบอกแพทย์ที่ทำการรักษาด้วยนะคะ เพื่อที่แพทย์จะได้ปรับขนาดยาให้เหมาะสม ส่วนวิธีการกินเพื่อช่วยลดความดันโลหิตก็ไม่ยากค่ะ ใช้ชาใบเตยชงกับน้ำร้อน หรือจะนำใบเตยสดมาล้างให้สะอาด ต้มกับน้ำก็สามารถเก็บไว้ดื่มได้ตลอดวัน แต่ก็มีข้อแนะนำนะคะ คือเนื่องจากมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ จึงไม่ควรดื่มมากไป เพราะจะทำให้คุณเกิดอาการอ่อนเพลียได้ ขอแถมอีกนิดนึงค่ะ ใบเตยนอกจากจะใช้รักษาความดันโลหิตสูงแล้ว ยังใช้เป็นยารักษาโรคเบาหวานได้ด้วย ซึ่งมีการศึกษาวิจัยพบว่า ชาใบเตยสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ โดยจะดื่มชาใบเตยอย่างเดียว หรือดื่มชาใบเตยที่ผสมกับใบสักก็ได้ค่ะ สำหรับผู้ฟังที่กำลังจะใช้ใบเตยเพื่อช่วยเสริมการรักษา ทั้งโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานนั้น อย่าหวังพึ่งสรรพคุณของใบเตยเพียงอย่างเดียวนะคะ คุณควรควบคุมการบริโภคอาหาร และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถควบคุมความดันโลหิตและระดับน้ำตาลได้ และถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่อง ก็จะสามารถลดการใช้ยาทั้งแผนปัจจุบันและยาสมุนไพรได้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากชาใบเตยรักษาเบาหวาน โดยแพทย์หญิงดวงรัตน์เชี่ยวชาญวิทย์